เถ้าแก่น้อยจับมือ เซเว่น อีเลฟเว่น เจาะกลุ่ม Gen Z Alpha ดึงแป้ง zbing บุกตลาดเกมสร้างโลก Metaverse ในเกม Roblox แบบครบวงจรครั้งแรกในไทย ครั้งแรกในประเทศไทยกับการร่วมมือของ สาม พันธมิตรชั้นนำได้แก่บริษัทเถ้าแก่น้อยฟู้ดแอนด์มาร์เก็ตติ้งจำกัดมหาชน หรือ ที เค เอ็น ผู้ผลิตขนมขบเคี้ยวประเภทสาหร่ายจำหน่ายทั้งในและต่างประเทศ บริษัท CPALL จำกัดมหาชน ผู้ผลิต เซเว่น อีเลฟเว่น และ เซเว่น เดลิเวอรี่ และแป้ง zbing Content Creator ชื่อดังแห่งวงการเกม Roblox ที่มีผู้ติดตามกว่า สิบเก้า ล้านเจ็ดแสนคน เปิดตัวแคมเปญเถ้าแก่น้อย World X เซเว่น อีเลฟเว่น ผจญภัยแดนสาหร่ายไปกับ zbing ซึ่งเป็นแคมเปญใหญ่ในเกม Roblox ของเถ้าแก่น้อยในปีนี้ เพื่อสร้างประสบการณ์ใหม่ในการผจญภัยบนโลก Metaverse แบบครบวงจร เพื่อตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนกลุ่ม Gen Z และ Gen Alpha โดยแคมเปญนี้จะเริ่มตั้งแต่เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จนถึงเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งภายในงานค่ะ มีแขกผู้มีเกียรติและสาวกเกมให้ความสนใจ และร่วมแสดงความยินดีอย่างคับคั่งณห้องออดิทอเรียมชั้น หก True Digital Park สุขุมวิทค่ะ